ฮัลโหลทุกคน วันนี้อยู่กันที่โซนกระบะนะคะ นี่รถเยอะแยะเลย รถตู้ก็มีด้วยนะ แต่วันนี้ค่ะ ขอพาดูรถ รถสวยมีเสน่ห์ทุกคน รถสวยยังธรรมดาไปนะ รถมีเสน่ห์นี่คือใครๆก็สู้ไม่ได้แล้วนะ <laughs> นะคะ วันนี้พาดูนะคะ พี่ Isuzu Dmax นะคะ Cab โฟร์ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี วัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะคะ งานเข้าแล้วล่ะ หล่อมากๆ คันนี้นะคะ เป็นรถนะคะ สี่ ประตูนะคะ จัดทรงลงแม็กทุกอย่าง น้องหล่อหน้าตาดีไหมทุกคนนะคะ มือทาบอกก่อน ล้อหล่อนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ น้องเพิ่งเกิดเลย กระจังหน้าโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight นะคะ เขาเป็นตัว แอล ดี เอ ทุกคน ชุดไฟจัดเต็มแบบนี้ให้เลยค่ะ โอ้โห แม็กนะคะ แม็กลายอะไรพิมพ์บอกพลอยทีทุกคนนะคะ ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องไปทำ research นะคะ คันนี้นะคะ พร้อมยางคุณภาพดี Goodride ด้วยนะคะ ยางใหม่เลยแกะกล่องเลยนะคะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วย นี่ค่ะ กันสาดมาให้ครบนะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ โอ้โห ล้อหล่อทุกคน ดูสิ อื้อหือ <laughs> เราเห็นเองเรายังชอบอ่ะทุกคนนะคะ ไม่ใช่การป้ายยาอะไรใดๆเลยนะคะ ไม่ใช่เลย ด้านหลังมาดูกันนะคะ ตัว แอล ดี เอ นะคะ ไฟเขาก็จะไม่ได้เหมือนตัวตัว S นะ ไฟจะเป็นตัวพิเศษมีกรอบสีแดงแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีกล้องหลังให้ด้วย นี่นะจ๊ะ ถอยได้สบายๆนะคะ สาวๆก็ขับได้คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่แม็กไลเนอร์ให้นะ มอมแมมนิดนึงนะกระบะเนี่ยนะคะ น้องพร้อมลุยพร้อมทำงานนะคะ รถเดิมๆแบบนี้นะ รับประกันไม่มีชนหนักเป็นเครื่องจมน้ำค่ะ ทุกๆคันนะ อุ่นใจได้ มาขึ้นรถกันสำหรับภายใน โอ้โหเบาะทรงสปอร์ต ลายสวยมากๆ ที่พักแขนก็มา อ่ะ กั้นโซนกันหน่อย นี่ค่ะ ที่พักแขนนะคะ พร้อมที่วางแก้ว ตัวชาร์จด้านหลัง ยู เอส บี นะคะ นี่มีมาให้ด้วยนะคะ นี่ โดยเฉพาะเลยของตัว แอล ดี เอ เลยนะคะ มา มาขึ้นรถกัน พลอยไม่ได้หยิบกุญแจมาทุกคนนะคะ เดินมาไกลจากหน้าร้านเลยนะคะ เดินมาตรงนี้นะคะ เจอคันนี้ปุ๊บ ไม่ได้แล้ว ฉันต้องรีวิวให้ดูตอนนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้พวงมาลัย multifunction ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้ามาให้ มีวัด boost มาให้หนึ่งตัว วัด boost ของน็อตเลยนะจ๊ะ ได้ขับแบบเกียร์ธรรมดาด้วยไงนะคะ ลุยด้วยไง คันนี้ทั้งหล่อทั้งลุยใครจะไม่ชอบเนาะ ใช่ปะ ได้จอทัชสกรีนนะคะ กดปุ่มใช้งานง่ายๆนะคะ ระบบเสียงเพลงแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องกังวลค่ะ พลอยรีวิวมาหลายคันแล้วนะคะ <laughs> เชื่อพลอยเธอ คันนี้ดีนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะ อยู่ตรงนี้ให้ครบนะคะ book service ติดรถมาให้อีก โอ้โหนะคะ รถปี ยี่สิบสาม เนี่ยทุกคนนะคะ ทุกอย่างคือพร้อมใช้งานเต็มระบบนะคะ นี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย กล่องใส่แว่นนะคะ หรือว่ากล่องซ่อนเงินนั่นเอง <laughs> นี่ค่ะ ไฟนะคะ หน้าเก๋งติดนะคะ กลางเก๋งติดไหมเนี่ย เอ้า ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเช็คให้นะ เดี๋ยวเช็คให้นะจ๊ะ นะคะ แก้ไขได้ โอเคนะคะ ให้ดูกัน เล็กๆ น้อยๆ นะจ๊ะ สภาพ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไฟไม่ติดโดนหักไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> โอเคนะคะ คันนี้ว่ากันที่เท่าไหร่ดีนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ Dmax Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสาม เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นของคุณนะคะ นะคะ ที่พิเศษเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาท ไม่เกินหมื่นได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะคะ อ่ะ รถปีใหม่ๆนะคะ เชื่อว่าคันนี้ต้องไมล์น้อยอะ แต่ไมล์เท่าไหร่นะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาทีนะ เดี๋ยวพลอยบอกให้ <laughs> โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านเลยนะ นะคะ ออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่าง ฟรีดาวน์ค่าดำเนินการ ค่าจัด ค่าโอน ภาษีพรบขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกอย่าง ฟรี ไม่บวกเพิ่ม บอกว่า เก้าเก้าเก้า ก็คือ เก้าเก้าเก้า นะจ๊ะ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ให้พลอยด้วยนะ คอมเมนต์บอกด้านล่างนะคะ อยากให้ไปส่งจังหวัดอะไรนะคะ หรือสนใจรถตอนนี้อยากออกตอนนี้นะคะ พิมพ์ไม่ใช่พิมพ์สิ ติดต่อนะคะ ที่ที่ช่องทางด้านล่างได้เลย โอเค ขอบคุณค่ะ